สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้นะครับผมก็จะมาหามี biome mesa ต่อนะฮะต่อจาก part ที่แล้วนะฮะก็โอเค ก็เริ่มกันเลยนะฮะจาก part นี้เลยนะฮะ อืมอันนี้ก็เป็นแคมป์แต่ถ้าเกิดดูสดไปครั้งก่อนนะก็น่าจะรู้นะว่า อันนี้เป็นแคมป์นะฮะอันนี้ไม่ใช่เอาชีวิตรอดใหม่นะ อ่า อืม โอเค ก็เริ่มกันเลยนะฮะ เดี๋ยวงงอีกไม้อันนี้ได้มาจากไหน ไม้นี้ก็หาตาม Extreme Hill เอาอะนะ บริเวณไกลๆ แต่แถวนี้ไม่ใช่ อืม แต่ก็มีเหล็กอยู่บ้างอะนะ
ฮะ
เมื่อกี้มานั่งหาแร่อยู่ เดี๋ยวผมจะกลับไปบริเวณทะเลทรายก่อน เพื่อความแน่ใจว่ามันมีเมซ่าจริงหรือเปล่า
อะไรนะเธอ เมื่อกี้ถามว่าอะไร
ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านแคมป์
เสร็จแล้วมันรอสำรองมันอยู่
อืม หาบริเวณกลางคืนนั่นแหละ ไม่มีฝนด้วย นอกจากอยู่ในทะเลทรายแล้ว
ยังไม่จบ
แถม biome mesa ยังไม่มี เออ ไม่มีฝนด้วยเหมือนกันนะ
ยังรออีก
ถ้าให้เดานะ ถ้าให้เดา
สองอาทิตย์มั้ง
ลองนึกสภาพกู น่าจะไม่มี
อีกสองอาทิตย์นะเธอ
นะ นะ ก็โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องตามหามันให้เจอ นะฮะ ลองหาบริเวณ savanna ดู เผื่อๆแบบมี desert อีกที่หนึ่งอะแหละนะ ลองดู มันก็ไม่แน่นะ ที่นี่มันก็คงไม่มี มันก็คงมีฝนแต่แม่น้ำอะแหละ แต่พอผ่านแม่น้ำไปปุ๊บสักหน่อยมันก็คงไม่มีฝนแล้วล่ะ
ดูตลาดไม่นอน
อืม
เหรอช่องวันอ่ะนะ
อืม มันหายากจริงๆเลย biome mesa เนี่ยนะ
เหรอ ตอนนี้ดูอยู่ปะ
อืม ขี้เกียจออกสดแล้ว น่าเบื่อถ่ายจนเบื่อแล้วตอนนี้สด
สงครามแคมป์อ่ะ
เนี่ย เออ ดีอยู่อย่างนะ biome savanna นี่
เหรอ
แสดงว่าถ้าเกิดว่า biome ไหนไม่มีฝนแปลว่า biome มันต้องเป็น biome แห้งแล้งแน่ๆเลย ต้องสังเกตจากไอ้ตรงนี้แน่ๆเลยดูจากสภาพแล้ว ถ้าให้ผมเดานะ อืม คิดว่านะ น่าจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ดูตลาดเลยแต่งใหม่ให้หลายคนเลย
อู้ เจอลาวาด้วย อะไรมันจะเจ๋งปานนั้น มีถังไหม ไม่มีก็ขาหายาก เอ้ย ง่ายสุด น่ะ ก็วางไป แล้วก็ทำถังแล้วก็เก็บถังฮะ
โปรตุเกสก็ทิ้งฝรั่งเศส
ไม่ต้องมานั่งหาในเทิงให้เสียเวลาเวลานะฮะ
เปล่าถามธรรมดาเขาบอก
อืม แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะ อย่า
เขาบอกว่าโปรตุเกสก็ทิ้งฝรั่งเศสใช่ไหม
อย่าชะล่าใจนะ ไม่งั้นมันจะไม่ดี ตกตาย ผมนี่ก็นะ หืม อย่าประมาทเลยเชียว การเก็บลาวานี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
โอลิมปิกเดือนหน้าเลย ใช่
อืม ต้นสายมาจากตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ
มา เดี๋ยวเก็บ เว้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แบดมินตัน
อ๋อโอเค
หญิงเดี่ยวกระทะหญิงเดี่ยวคู่ผสม
อ่า โอเค เรียบร้อย
แล้วก็เออหญิงเดี่ยวอีกคนนึง
งานนี้นี่แหละเก็บละ อือหือ สุดยอดเลย
ฮะ
เรียบร้อย เก็บไปแล้ว
หญิงเดี่ยวสอง
ตอนนี้ก็อย่าประมาทด้วยเช่นกัน
คู่ผสมหนึ่ง
ถ้าประมาทเมื่อไหร่นี่ก็นะตกลาวาตายเหมือนกัน
ตะกร้อ ไม่มีตะกร้อไม่มี
จะพยายามไม่ประมาท อืม ได้ลาวาอีกถังมาแล้ว
มันเป็นกีฬาที่ยังไม่นิยมอ่ะ
ถือว่าเป็นการผจญภัยที่ยอดเยี่ยมเลย น่า
ก็แต่
ไหนลอง
ไม่ครั้งที่แล้วเป็นเอเชียนเกมเธอ
เดินตาม ข้างๆริมเขาดูแล้วกัน
เอรู้สึกเอเชียนเกมมีตะกร้อ
เผื่อๆมีอะไรบ้าง โอ้โห ตกใจเมื่อกี้นึกว่าบล็อกเค
โอลิมปิกเกมมีตะกร้อไง
อืม
อย่างนี้พวกบราซิลไม่ได้
ลองขึ้นดูแล้วกันหุบเขา เผื่อๆช่วยอะไรได้
ยกน้ำหนักเหรอ
เฮ้ย
ยกน้ำหนักก็มี
ไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละ
ยกน้ำหนักมี มวยมี
เอ้ย ต้องสงสัยต้องอย่างนี้แล้วล่ะ เออ
เอ่อวิ่ง
ช่วยได้สักนิดหนึ่งนะฮะ
เทควันโดด้วยเออ
ก็ขุดขึ้นไป
แล้วก็อะไรอีกวะ
โอเค
เอ่อ ไอเรือ
ไหนก็แบบนี้ละ
พายเรือ
ก็ขุดอย่างนี้เลยแล้วกัน
แล้วก็ยิงปืน วิ่งวิ่งไม่มีหรอกเราอะ มันมีมีส่งไปแข่งแหละแต่ไม่ไม่ได้เหรียญหรอก
โอ้ยโอ้ยกดผิด ตอนนี้นะก็จะเจ็ดสิบซับอีกแล้วละอือหือ
แบดอะมีลุ้นเหรียญ
เดี๋ยวรออีกร้อยซับเนี่ยนะก็สามารถสร้างรายได้กับตัวเองแล้วตอนนี้
หญิงเดี่ยวก็
แป๊บหนึ่ง โอเค
วอลเล่ไม่ได้หรอก
มาก็ขึ้นกันไปต่อเลยนะฮะ
ฮะ
ช่าง สูงเหลือเกิน
อืมไม่รู้ดิ
ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการติดต่อสอบถามผมแล้วก็
ไม่เห็นรู้ข่าว
ไปที่ Facebook หรือไปที่เพจ Facebook ของผมนะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาหน้าฟีดเลย
เออ ก็ชื่อว่าชิวคุง Minecraft Channel อะก็นะฮะ อืม เดี๋ยวผมจะทิ้ง
อืมไม่มี
ทิ้งลิงก์ชื่อเพจไว้ให้ทางใต้ล่างนะฮะ
มีแค่นั้นแหละ
หรือเดี๋ยวผมก็ลองตัดต่อ เดี๋ยวผมจะให้
เด็กมันมีตั้งแต่หนึ่ง
ให้ ดูเลยนะฮะ
สองถึงสิบหกมา มี
ก็
มีระดับ
ก็ขึ้น มันก็ขึ้นตามนี้แล้วนะฮะอือฮะ
สิบเทพระดับเทพก็มี
อ่า ก็ลองเอาไป หาค้นหาดูก็ได้นะครับเผื่อๆมี
เออน่า
นี่ฮะ ตามที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ
ฮะ
อืม อืม โอเค ถามว่าทำไมผมถึงรู้ ทำไมเวลาผมถ่ายคลิปทำไมถึงรู้ เพราะว่าผมจะใช้เวลาใน
อะไรนะ
เพราะว่าผมจะใช้วิธีการในการตัดต่อเอานะฮะ ซึ่งวิธีการนี้ง่าย
ไม่ได้ยินน้องมันพูด
นะฮะ อืม เดี๋ยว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 
โอ
โอ้เค
ยไม่ทิ้งเธอไม่ได้ชอบเลยด้วยซ้ำ
งั้นทำงี้กัน
เขาเขาคงมีแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ทำไม biome savanna มันชอบมีแต่หุบเขา มีแต่ภูเขา
ช่างมันเถอะ
อ่า โอเค
เขาบอกแล้วมีเธอแล้วแล้วเขาจะไม่มีใครแล้ว
มาต่อไป
ไม่
ลองดู เออกดผิด
ไม่นะบอกว่าเรามีแล้ว
งั้นคราวนี้ลองดูอีก
บอกว่าผมมีแล้ว
อืม อ่ะ งี้ เออ
ผมพยายามโชว์ให้ชาวบ้านเห็นอยู่
อ่าแล้วก็อย่างนี้นะฮะ วิดอะไร ค่อยๆลงไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ
ไม่
จะได้ไม่ขาดสตินะฮะ นะ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น มันจะได้ไม่ขาดสติ
เขาบอกว่าเรามีแฟนแล้วนะแบบไม่สามารถคุยได้เยอะ
อืม โอเค ก็ข้ามแม่น้ำกันไปเลยนะฮะ
ไม่
ที่มาแบบนี้เพราะว่าเผื่อๆอาจจะมีไปอมทะเลทรายอีกนะฮะ อืม
ทำอะไรอ่ะ
อืมฮึฮึ ฮึฮึฮ
ทำอะไรอ่ะ
ึ โอ้โห sugar cane นี่ก็เต็มไปทั่วเลย
เหรอ
ไม่รู้ว่าแต่ก่อน sugar cane นี่หายากหรือเปล่านะ ใน Minecraft เนี่ย ใน Minecraft พี อี อันนี้อย่าพึ่งอย่าลืมอย่าลืม
ทำอะไรเอ่ย
เดี๋ยว fail อย่าลืม ไม่เอานะ
สีน้ำตาลเนี่ยเธอ น้ำตาลอ่อน
อืม
น้ำตาลอ่อนน้ำตาลคนละ
หวังว่าตรงไปแล้วคงจะเจอไปอมทะเลทรายอีกนะ
คนละโทนดิ
แต่ที่รู้ๆนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันแหลกมากเลย
อ่อนนั่นเข้มอะไรก็ว่าไป
นะฮะ โอ้ ถ้าเกิดว่า
เงา
นะ อืม ช่างมันเถอะ อะไรมานงมันนะ อะไรก็ไม่รู้แฮะ แต่ที่แน่ๆ ไฟอาจจะใกล้เต็มแล้วละมั้ง
นะ
ถ้าได้ดูแล้ว เห็นมันเริ่มแหลกแล้วเนี่ย
ยัง
<coughs>
นะคิดถึง
โอเค
ถึงเราที่
เรียบร้อย
ใช่ไหม
อืม
เธอ
อ๋อนี่ไงท็อต
คิดถึงเราที่
ยังพอมีอยู่ ถ้าไม่พอแล้วเดี๋ยวจะได้กลับไปทำ
คิดถึงก็บอกมาเถอะ
มันก็เสียเวลาเวลาเนาะ อืม
นะ
น่าจะเตรียมมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนาะแบบเยอะๆเลย
อะไรนะเธอ
งั้นเดี๋ยวพยายามจะใช้ทอตให้ประหยัดที่สุดเลย
อะไรนะพูดมาใหม่ดิเมื่อกี้เกี่ยวอะไรกับอะไร
อืม โหแถวนี้ต้นสวนาเยอะมากเลย
อะไรใครบอกคิดถึง
ต้นแอคแอคแอคคาเซีย
ก็บอกเธอไง ก็เธอถามว่า
ต้นแอคคาเซียเต็มเลย
ถามว่าเสร็จหรือยังก็แสดงว่ารอนะ
พยายามปักท็อตไว้ให้น้อยๆแล้วกัน
เราก็เลยบอกคิดถึงเราละสิ
ตรงไปเรื่อย
อะไรของเธอวะ
ๆอืม
คิดถึงก็จุ๊บ อะไร
เนาะตกใจ
บอกอีกแล้วไม่ทำแล้วนะ
อืม บริเวณนี้เหรอ โหทำไมมันกว้างใหญ่จัง บริเวณแถบนี้ อ่า ใช่ไหม เอาไม่ใช่ อะไรวะแค่นี้ทะเลแล้ว มันจะเวอร์ไปแล้วเนี่ย อืม จะบ้าตาย
ไม่โกรธหรอก ปิดให้หมดเลยก็ดี
อืม โอ้ ทำไมมันต้องเป็นทะเลด้วยเนี่ย โอ้ย โอ้ อะไรเนี่ย ข้างหน้าทำไมต้นมันสูงจัง
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรแปลกๆเนี่ยเมื่อกี้อะ หรือว่าภูเขาเหรอ ไม่รู้แฮะ เนี่ยเหมือนบล็อกมันลอยหรือว่ามันเป็นบั๊กเหรอ เฮ้ย มันสีแปลกๆอีกแล้วเหรอเนี่ย savanna นี่มีสิ่งแปลกๆเต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นเพราะไอ้พวกภูเขาเนี่ยละมั้ง มันก็เลยเกิดบั๊กไม่บัง แบบเกิดแบบทำผิดพลาดอะไรแบบนี้มั้ง
อะไรเธอ
เนี่ย เจอสิ่ง เจอธรรมชาติ
เปล่าเมื่อกี้เสียงไฟชาร์จ
ดูดิท่านผู้ชม
เสียงมันดังอะไรไม่รู้เสียงอะไรมันดังอยู่
เฮ้ย What the mail
ดังที่ไหนลูก
เนี่ย
เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเนี่ย น่าแจกซีดมากเลยอ่ะ โอ้โห
ตรงตัวปลั๊กอะที่ที่ก็ตกใจ
แบบโอ้พระเจ้าไม่เคยเห็นเลย
เอาเอาตัวตรงมาดีกว่าพีท
โอ้โห
อืม
เอาตัวตรงมานี่ดีกว่าไป
อือหือ สุดยอด
เดี๋ยวมาเจอนี่ซ้ำไม่ค่อยดีหรอก
ไม่อยากจะเชื่อผมจะมาผจญภัยเจอเจ้าสิ่งนี้ได้เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวจะช็อต
อืม ช่างมันเถอะ แต่ยังไงเราก็ต้องผจญภัยหาเมซ่าเหมือนเดิมนะฮะ มีซ่าเบซ่าอะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ย แต่มันแปลกๆนะแบบ ไม่ค่อยเห็นเลยอะ ไหนๆก็มาแล้ว มีแร่โคอยู่ ขุดแร่โคให้เป็นประโยชน์เลย
น้อง มาเก็บหน่อย
หืม อ่า อ่า เรียบร้อย ขุดกันเลย โด
เธอ
โดดีโดดีโดดีโด โดดีโดดีโดดีโด
แป๊บนึงนะ
โดของ เอ้ย โดธรรมชาติ แสดงว่าต้องเป็นการเกิดข้อผิดพลาดของภูเขาแน่ๆเลย ดูจากสภาพแล้ว ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยซีดแบบนี้เนี่ย หายากมากเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะมาเจอได้เนี่ยแบบสุดยอดเลย มาค้นพบเจอ เจ้าสิ่งแปลกประหลาดตัวนี้นะฮะ อืม ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิป เดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า ค้นพบสิ่งแปลกประหลาดนะไหมคะพี่ อืม อะไรมันจะเจ๋งปานนั้น ขอเต็มแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ใครส่งอะไรมา อ๋อ อันนี้ตัวเกมปลอมอีกแล้ว ศูนย์จุดสิบแปดจุดศูนย์ ปลอมมาอีกแล้วแต่ตัวนี้ อืม อืม ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจมากเลย ไหนลองไปข้างหน้าดู อืม อู้ สุดยอดเลย อืม หืม หืม ลองหาตามบริเวณริม ริมแล้วกัน อืม อืม หืม หืม หายากเหลือเกิน ไปโอม มีซ่า เมซ่า อะไรที่เขาชอบเรียก อืม นี่ยังไม่รู้ว่าเจอหมู่บ้านพีซีซาว savanna เปล่ายังไม่รู้เลย เฮ้ย เจอ biome นี่อีกแล้วนี่ใช่เปล่าเนี่ย ไม่ใช่แฮะ เนี่ยมัน เออ เนี่ยมันชายหาดนี่ ใช่เปล่าเนี่ย ใช่ใช่ ใช่ใช่ชายหาด อีกแล้ว เจอชายหาดอีกแล้ว รู้สึกเฟลมากเลยอะ โอ้โห รู้สึกเฟลกระทันหันเลย เหมือนไม่ได้มาเลย ไหนๆก็มีแล้วคราฟหน่อย น่า โอเค เยี่ยมเลย อืม สุดยอดเลย เยี่ยมไปเลย ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนทอสให้ตัวเอง อืม เย้ เจอหมู่บ้านบีซี ใช่เปล่า โอ้ย นี่มันหลอกตาอีกแล้วนี่ โอ้ย เฟลอีกแล้ว นี่มันอะไรอีกแล้วเนี่ย What the mail เจอสิ่งก่อสร้างแปลกๆอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เจอ เจอธรรมชาติแปลกๆอีกแล้ว
อุ้ยหมึกหมด
เฮ้ย
อะไรวะเขียนไปเรื่อยหมึกไม่หมด
อย่าบอกนะว่ามัน มันเป็น ที่แปลกๆอะ แบบ อู้ เจอโคอีกแล้วโห งั้นขุดเลย โดอีกแล้ว ถึงเวลาโด โด โดดี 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 โด ไหนๆก็มาแล้วขุดอีกเลย อย่าเอาเวลาให้มันเสียเวลาเปล่าๆ ห้าสิบห้านาทีแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะดูได้เจ็ดร้อยยี่สิบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ อืม ถ้าเกิดภาพมันแหลกก็เดี๋ยวจะค่อยบอกหน่อยละกันนะ จะได้รู้ จะได้รู้ความคืบหน้า เอ้ย ตกถ้ำ โอ้ย ตกถ้ำ แป๊บนะ โอเค เอาติด เวรกรรม โอเค ไหน ท็อต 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 แสดงว่าแถบนี้มันต้องเป็นบั๊กแน่ๆเลย แบบเขาน่าจะแบบ แบบยังไงแบบภูเขาส่วนเกินอะอะไรแบบเนี้ย ดูแล้วน่าจะเป็นแบบ ให้เดานะลักษณะมันน่าจะเป็นแบบภูเขาล้อมรอบมาถึงแถบนี้ไปนู่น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  น่าจะแบบเขาอาจจะทำแบบผิดพลาดนะมั้ง
ยัง
เขาอาจจะทำแบบเวิลด์ผิดพลาด
เล็กหน่อย
นะฮะ ตามนั้นน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
ง่าย
ดูสิฮะท่านผู้ชม เนี่ยผมเจอสิ่งแปลกๆแบบเนี้ย
อืม ไม่มีง่าย
หรือว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วไม่รู้ฮะ ช่างมันเถอะ แต่ไงเราก็ต้องตามหามันให้เจอ แล้วเราก็จะข้ามฝั่งกันไปนะฮะ มันสมอง อืม ไม่เจอสักที นี่ก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ย เจอน้ำอีกแล้ว น่าเบื่อจังเลย ไหนๆก็มีโคคาโคให้มันเป็นประโยชน์ อ่าโอเค ก็ปิดไป ไม่ให้มันมีน้ำ เออ จะได้เดินสะดวกหน่อย เพื่อความสะดวกสบายในชีวิตและทรัพย์สิน นี่คือเดินทางไกลมามากแล้วเนี่ย ยังไม่เจอเลย ไม่รู้เนี่ยเดินมากี่กิโลเนี่ย โอ้ เจอม้าหนึ่งตัวด้วยแฮะ อ่ะ เดี๋ยวปักท็อตด้วย จะได้ไม่ลืมทาง จะได้ไม่หลงทาง
สามสิบแปดสมัย
อืม ก็ขุดต่อไป อืม โอ้ มีน้ำแบบนี้แสดงว่ามันต้องแบบเป็นกราวิตี้แน่ๆเลย เอาไม่ใช่หรอ
กาวิตี้
เอาไม่ใช่นี่ สงสัยตรงนี้แน่เลย นั่นไง ว่าละคิดไม่ผิดเลย
เซเว่น
อืม แถวนี้มันก็ยังเหมือนเดิมไม่เข้าใจ
โอ้
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเขตน้ำก่อยก็ได้มั้ง อื้อหือ เอาซะจริงเลย อื
อย่าลืมน่ารักนะ
ม
อย่าลืม
ผมว่านะ biome เนี่ยมันภูเขามันจะเยอะไปนะ
จุ๊บปากเลยเจอหน้า
โอ้แบตใกล้หมดแล้ว แถมแหลกด้วยแฮะ
เจอหน้าอย่าลืมเราจุ๊บปาก
อืม เริ่มแหลกแล้วตอนนี้
เจอหน้าอย่าลืมจะจุ๊บปากเลย
แสดงว่า มันคลิปมันเริ่มใกล้เต็มแล้วล่ะมั้ง ไทยเดา
อย่าลืมนะเธอจะให้เราจุ๊บ
อืม ยังไม่เจอสักทีเลย เดี๋ยวประมาณยี่สิบนาทีค่อยหยุดละกันนะฮะ
อีกนานแต่เราไม่ลืมหรอก
เอาไว้ต่อ part หน้า ไม่เจอเลยเจอแต่ savanna เรียบๆ
ก็ไม่นานอยู่แล้วเธอ ก็เนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนนี้ก็ไม่นานอยู่
What the แมว What the แมว What the แมว What What the แมว
เนี่ยเธอก็พูดอย่างเงี้ยเธอก็บอกเราไม่ว่างก็เน็ตไกลอยู่ดี
นี่เดินมาทางมากี่วันกี่คืนแล้วเนี่ย เจอแต่ savanna ทุกที่เลย เป็นไรไม่รู้เนี่ย
ที่บ้านไหน
โอ้ย ชีวิตนี้ ล้วนในโลกนี้ล้วนต่างศักดิ์ศรีกันเหลือเกิน
อืม
เฮ้ย ไกลเหลือเกิน เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เจอแต่แต่ว่าเจอสิ่งทำเจอแต่เจอธรรมชาติแปลกๆก็ดีเหมือนกัน ไอ้เงาพวกนี้นี่มันชอบหลอกตาทุกทีเลยนึกว่า jungle นะทุกตลอดเลย ไอ้เงาแบบเวลาอยู่ภูเขาสูงเนี่ย มันเหมือนแบบมันเหมือนหลอกตา jungle เลย เหมือนแบบอยู่ป่าทึบอะ อืม what นี่มันที่เดียวกันนี่ เอ้า อย่าบอกเนี่ยว่าเราเดินอ้อมโลกเนี่ยกลับมาเดินไปเดินมาเดินไปกลับมาเนี่ย ว้า อืม จบเลยทีนี้ เดินผิดพลาด เฮ้ยนานๆทีเห็นนะเนี่ยแบบต้นไม้หักแบบนี้เนี่ย อ้าวยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย เอาอีกต่ออีกหน่อยกัน อืม โอ้ยตายแล้ว ไม่เจอเลยทะเลทรายกับเมซ่าเนี่ย
ยังอีกนาน
อย่าวางไว้อย่างนั้นนะลูก
รู้สึกฟิลมากเลย
รถหัว
อย่าบอกเนี่ยต้องข้ามทะเลไปหาเมซ่าอีกเนี่ย มันจะกลับไป ตั้งจุดใหม่เลยนะ โอ้โห มัน จะอะไรขนาดนั้น ดูเจอฟักทองหนึ่งลูกได้หนึ่งหนึ่งบล็อกด้วย ไม่ใช่หนึ่งบล็อกแล้วละหลายบล็อกแล้วล่ะ มันก็ อืม นี่ไงใช่ทะเลทรายเปล่าน่ะ เขาไม่ใช่ชายหาดอีกแล้ว โอ้ย ชอบโดนหลอกตาทุกทีเลย ใช่เปล่าหรือว่าทะเลทรายแล้ว ใช่ไหม เฮ้ย ใช่ด้วย ทะเลทราย ถ้ามีกระบองเพชรอย่างนี้ใช่ทะเลทรายแน่นอน อ่า โอเค เยี่ยมไปเลย มันต้องอย่างนี้สิ ไม่ใช่นะว่ามันเล็กหรอ นั่นไง
เดี๋ยวชะนี
ไม่จะเชื่อจะมาเจอทะเลทรายเล็กเฉยเลย ส่วนไอ้เจ้า เอ่อ เจ้าพวกบล็อกพวกนี้นะ ก็ไม่สนใจอะไรหรอก ก็ปล่อยทิ้งไป อ่า ยังไม่เจออยู่เหมือนเดิม ถ้าเกิดทะเลทรายใหญ่ๆเนี่ยนะ โอกาสเจอเมซ่านี่ก็มีอยู่เหมือนกัน อืม อย่าบอกเนี่ยเดินกลับมาเจอที่เดิมเนี่ย อืม นี่เดินมาไกลมากเลยเนี่ย แบบ ไกลแบบไร้จุดหมายแล้วเนี่ย เฮ้ย นั่นใช่เปล่าอ่ะ ใช่ไหม
คิงคองเหรอเวอร์
โอ้ยตกใจนึกว่าใช่ ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจแทบตายว่าไม่ใช่ กรรมเลย โอ้ยเดินกลับมาเจอไบโอมบ้าบอยนี่อีกแหละ ไอเราก็อุตส่าห์แบบ ลุ้นทุกทีเลย เฮ้ย
เธอไม่สบายเหรอ
นะเดินไปเรื่อยๆนะ ช่างโลกเลย ช่างหัวมัน อืม เดินแบบเดินไม่สนใจโลก เดินหนีความสับสนนะ เจอภูเขาสูงอีกแล้ว โอ้ เจอไบโอมไม้ ดาร์กโอ๊กด้วยแฮะ ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ ตาฝาดอีกแล้ว โอ้ย
น่าจะหมดจากมือแล้วล่ะมั้ง
โอ้ อืม งั้นก็ ไว้ต่อ part หน้าแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้นะ
ชนะชนะแล้ว
อืม เดี๋ยวลองดูบริเวณด้านหน้าก่อน
ชนะรอบแรก ไม่
งั้นปล่อยไว้แค่นี้แล้วกัน อืม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห